มีประเด็นที่น่าสนใจที่จะมาเล่าให้ฟังวันนี้นะคะ เกี่ยวกับหลักฐานที่มีการเรียกชาวกัมพูชาว่าเขมร โดยมีหลักฐานที่เก่าแก่ที่สุดเกี่ยวกับจุดเริ่มต้นของเขมรในหน้าประวัติศาสตร์ โดยเป็นศิลาจารึก เค เอ หกสี่ เป็นศิลาจารึกสมัยก่อนเมืองพระนครวัดที่มีอายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบสอง กล่าวถึงทาสชาวเขมรโบราณเอาไว้ว่ากันมอน เกมอน โคโต โดยคำว่ากันมอนในภาษาของโบราณ สมัยก่อนพระนคร หมายถึงข้ารับใช้ ส่วนคำว่าเกมอน หรือขแม เมื่อรวมความหมายของคำว่ากันมอนเกมอน จึงน่าจะแปลว่าข้ารับใช้ที่เป็นชาวเขมร แสดงว่าชาวกัมพูชาเรียกตัวเองว่าเกมอน หรือขแม มาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ สิบสอง ก่อนที่จะพัฒนามาเป็นคำว่าเขมร หรือขแม ในช่วงเขมรสมัยเมืองพระนคร และกลายเป็นขแมที่ออกเสียงอย่างปัจจุบัน ดังที่ปรากฏในภาษาเขมรปัจจุบัน ดังนั้นจะกล่าวได้ว่าเขมรในหน้าประวัติศาสตร์ เริ่มต้นมาจากชนชั้นทาสที่รับใช้ราชวงศ์วรมันก็ไม่ผิด โดยในหน้าประวัติศาสตร์ที่กัมพูชาอ้างว่ากัมพูชาเริ่มต้นมาจากอาณาจักรฟูนันนั้นจึงไม่น่าจะถูกต้อง เนื่องจากในยุคอาณาจักรฟูนันยังไม่มีคำว่าเขมรปรากฏขึ้นอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ มีเพียงผู้ปกครองที่มาจากอินเดีย แม้แต่ชื่อราชวงศ์ ชื่อกษัตริย์ ศิลาจารึกก็ยังเป็นภาษาสันสกฤต แม้แต่ศาสนาฮินดูก็มาจากอินเดียเช่นกัน โดยนครวัด ปราสาทต่างๆ ภาพสลักหิน ล้วนแต่แสดงถึงวัฒนธรรมของชาวอินเดีย จึงไม่สมควรจะนับว่าอาณาจักรฟูนันและอาณาจักรเจนละเป็นอาณาจักรของเขมร โดยเขมรปรากฏขึ้นครั้งแรกในฐานะทาส ส่วนผู้ปกครองล้วนแต่เป็นคนที่มีเชื้อสายอินเดียทั้งสิ้น โดยเขมรได้เป็นไทยและเริ่มปกครองตนเอง โดยต้องเริ่มในปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ที่ได้ปรากฏพระนามกษัตริย์พระองค์ใหม่ พระนามพระเจ้าแตงหวาน ซึ่งกษัตริย์พระองค์ใหม่ทรงนับถือพระพุทธศาสนาและยกเลิกประเพณีการสร้างปราสาทหิน เพื่อถวายแด่เทพเจ้าในศาสนาพราหมณ์ฮินดู โดยพระเจ้าแตงหวานเกิดและโตในอาณาจักรของราชวงศ์มหิทรปุระ ในฐานะชนชั้นกสิกร ซึ่งอาจเป็นเหตุผลที่บรรดาทาสชาวจาม เลือกที่จะยกพระเจ้าแตงหวานขึ้นเป็นกษัตริย์ เพราะทรงสืบเชื้อสายมาจากกษัตริย์จาม โดยพงศาวดารกล่าวว่าพระเจ้าแตงหวานทรงซัดพระแสงหอกลำแพงชัย ถูกพระเจ้าชัยวรมันปรเมศวร ถึงแก่สวรรคตในปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ด สิบเก้า บรรดาขุนนางจึงยกแตงหวานขึ้นเป็นกษัตริย์พระองค์ใหม่ ซึ่งพระองค์ไม่ใช่คนในราชวงศ์หรือเกี่ยวข้องกันกับกษัตริย์ในราชสกุลมหิทรปุระ และเป็นเรื่องยากที่บรรดาขุนนางที่ภักดีกับกษัตริย์องค์กรจะยกคนที่สังหารกษัตริย์ขึ้นเป็นกษัตริย์พระองค์ใหม่ เว้นแต่มีการก่อกบฏยึดพระราชอำนาจ ขุนนางจึงจำต้องยอมสวามิภักดิ์ เขมรจึงเป็นไทยจากขอมนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แล้วเริ่มทำการกวาดล้างชนชั้นปกครองเดิมที่เป็นชาวขอม ซึ่งส่วนหนึ่งอพยพหนีมาอยู่ที่ละโว โดยพระเจ้าแตงหวานทรงประชวรด้วยทรงพระชราภาพสวรรคต หลังจากสวรรคตกองทัพอยุธยาได้ยกทัพเข้าโจมตีพระนครหลวงในรัชสมัยพระราชโอรสของพระองค์ คือพระบรมนิพพานบท แต่ยังไม่สามารถตีชิงเอาเมืองได้ พระบรมนิพพานบททรงประชวรสวรรคตครองราชสมบัติได้ห้าปี พระสิทธานราชาอนุชาจึงขึ้นสืบราชบัลลังก์เพื่อรักษาราชสมบัติ ทัพอยุธยาจึงยกทัพกลับไปในรัชสมัยพระสิทธานราชา หลังจากพระเจ้าแตงวาสวรรคตได้สิบสองปี กรุงศรีอยุธยาได้ยกทัพเข้าโจมตีพระนครหลวงอีกครั้ง กรุงแตกในรัชสมัยพระบรมลำพงราชา ในสมัยพระเจ้าอู่ทอง แห่งกรุงศรีอยุธยา อาณาจักรเขมรก็ถูกกองทัพกรุงศรีอยุธยานำโดยขุนหลวงพระงั่ว ซึ่งเป็นพี่ภรรยาของพระเจ้าอู่ทอง ยกทัพโจมตียึดเมืองขึ้น กองทัพไทยจากพระนครศรีอยุธยาไปรวมกำลังที่นครโคราปุระ หรือโคราช หรือนครราชสีมา แล้วแยกกองทัพลงไปโจมตีกัมพูชาไปสามทาง มีทหารไทย มอญ ลาว รวมกันประมาณ ห้าหมื่น คน และสามารถทำให้อาณาจักรเขมรแตกได้ อาณาจักรเขมรจึงกลายเป็นเมืองขึ้นของอยุธยา เป็นผลให้อาณาจักรเขมรล่มสลายอย่างสิ้นเชิง จนไม่สามารถฟื้นฟูอาณาจักรให้กลับมายิ่งใหญ่ตามเดิมได้ และหลังจากนั้นเป็นต้นมา เขมรก็กลายเป็นประเทศราชของสยาม โดยต่อมาในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก อาณาจักรเขมรแข็งเมืองจนสมเด็จพระราเมศวร กษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา ส่งกองทัพไปยึดเมืองพระนคร เมืองหลวงของเขมรได้อีกครั้ง ต่อมาในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ อาณาจักรเขมรเกิดแข็งเมืองไม่ยอมส่งเครื่องบรรณาธิการมายังกรุงศรีอยุธยา สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สอง โอรสของเจ้านครอินทร์ หรือสมเด็จพระอินทราชา ยกทัพหลวงจากกรุงศรีอยุธยา คาดกันว่ามีกำลังพลประมาณ หกหมื่น คน ไปตีเมืองพระนครของเขมร ยุทธวิธีรบของทหารไทยจากพระนครศรีอยุธยา จัดกำลังออกเป็นสองกองทัพ กองทัพแรกคือกองทัพบก มีกำลัง ห้าหมื่น คน เข้าตีเขมรตรงด้านหน้า มีทั้งทหารช้าง ทหารม้า ทหารราบ เครื่องทำลายกำแพง และทหารธนู กองทัพเรือมีกำลัง หนึ่งหมื่น คน ล่องเรือไปตามแม่น้ำโขง เป็นเรือพายขนาดใหญ่ จู่โจมทางด้านหลัง ฝ่ายอาณาจักรเขมรนั้น ได้เกณฑ์ทหารตั้งรับจากทั่วอาณาจักร มีกำลังมากกว่าทหารไทย ประมาณกันว่ามีจำนวนระหว่าง เจ็ดหมื่น ถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน คน ประกอบด้วยพลเดินเท้า ใช้ดาบยาวสองมือ และดาบยาวกับโล่ หรือดั้งป้องกันตัว ทหารธนูมีกำลังพลหนึ่งในห้าของทหารทั้งหมด โดยกองทหารม้ามีหอกยาว ทวน และโตมอน พร้อมกับดาบยาวที่เอว เมืองพระนครของเขมรถูกทำลาย จนต้องย้ายเมืองหลวงจากเมืองพระนครไปที่เมืองจตุรพักษ์ที่ตั้งของกรุงพนมเปญในปัจจุบัน และต่อมาย้ายไปเมืองละแวก ใกล้ริมทะเลสาบเขมร และย้ายไปเมืองศรีสุนทร และเมืองอุดงมีชัยตามลำดับ ซึ่งการที่กองทัพไทยตีเมืองพระนครแตก ทำให้เขมรสิ้นอาณาจักร เขมรอยู่ในการปกครองของไทยเรื่อยมา ตั้งแต่สมัยอยุธยา กรุงธนบุรี ถึงกรุงรัตนโกสินทร์ โดยต่อมาได้เกิดสงครามอานามสยามยุทธ ในสมัยรัชกาลที่สาม ทำให้กัมพูชากลายเป็นรัฐอารักขาระหว่างสยามและยวน ก่อนที่จะตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสในเวลาต่อมา โดยหากมองดูประวัติศาสตร์ของชาวเขมร ตั้งแต่ปรากฏตัวในหน้าประวัติศาสตร์ แทบจะไม่มีช่วงเวลาที่เป็นอิสรภาพเลย จนถึงทุกวันนี้ก็ยังเป็นทาสเงินกู้ของนายทุนจีน รวมถึงเป็นทาสทางวัฒนธรรมของไทย อย่างถอนตัวไม่ขึ้นอีกด้วย โดยมีหลายๆคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะ ว่ามีบุคคลหนึ่งที่น่าสนใจ คือนางแก้วเก่งยา มเหสีเจ้าฟ้างุ้มของลาว ว่าต้นกำเนิดนางคือลูกหลานใคร ระหว่างพระเจ้าชัยวรมัน และพระเจ้าแตงหวาน ซึ่งการแต่งงานของนางอาจจะหมายถึงการแต่งงานทางการเมือง เป็นการสร้างดุลอำนาจระหว่างลาว อยุธยา และเขมร หากหาความเชื่อมโยงได้ อาจจะมองภาพสงครามในช่วงสมัยพระเจ้าอู่ทองออกโดยมีผู้มาตอบว่าตำนานขุนบรม เขียนขึ้นช่วงยุคราชอาณาจักรลาวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นักวิชาการยังวิเคราะห์ว่าใช้เอกสารงานวิจัยเกี่ยวกับน่านเจ้า ซึ่งเผยแพร่ในช่วงเวลานั้นมาเรียบเรียงประวัติศาสตร์ใหม่ ตำนานอุรังคธาตุในอีสานและลาวยังมีความเก่าแก่ และมีเอกสารรองรับมากกว่าตำนานขุนบรมและยังกล่าวว่าช่วงที่เจ้าฟ้างุ้มอาศัยอยู่ในเมืองพระนคร มีกษัตริย์ที่นับถือพระพุทธศาสนาสองพระองค์ก็คือพระเจ้าแตงหวานและพระบรมนิพพานบท พงศาวดารเขมร ระบุว่าพระบรมนิพพานบททรงสร้างวัดพุทธขึ้นทั่วราชอาณาจักร และโปรดให้หล่อพระพุทธรูปขึ้นหลายองค์ ด้วยทรงมีพระราชศรัทธาในพระพุทธศาสนา บางคอมเมนต์ก็ว่าผ่านมาแล้วกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปี กัมพูชากลับไม่รู้เลยว่าตัวเองคือเขมร แล้วก็ไม่ยอมรับว่าประวัติศาสตร์ของเขมรที่แท้จริงคืออะไร